นี้มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้จะพามาซ่อมเครื่อง Epson นะฮะ อาการนะครับปริ้นออกมานะครับ จะมี หมึกสีฟ้าๆมาติดออกมาด้วย ผมไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะฮะ จะมีหมึกสีฟ้าๆติดออกมาอย่างนี้นะครับผมพอพิมพ์ก็ไม่ออกประมาณนี้นะครับผม อาการนี้สั่งล้างไปแล้วไม่หายนะครับ สั่งล้างไปแล้วไม่หาย สั่งคลีนไม่หายนะครับผม อันนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะมีปัญหาที่ปั๊มนะครับ ชุดปั๊มอาจจะมีปัญหาครับตัวปั๊มตัวนี้นะฮะ อาจจะมีปัญหา มาผมมาลองรื้อให้ดูครับผม มา รื้อออกมานะครับ <coughs> เจอชุดปั๊มแล้วครับผม แกะฝาข้างนะฮะ แกะฝาสแกนออกนะครับผม จะมีน็อตอยู่2ตัวครับ ขันน็อตออกได้เลยครับผม น็อตอยู่2ตัว ถอดตรงนี้ออกนะครับผม ทีนี้ดึงมาได้เลยครับผม จะเปลี่ยนก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเปลี่ยนมันก็จะแพงหน่อยครับ อันนี้เราจะมา ซ่อมเอาครับผม ลูกค้าต้องการที่จะซ่อมประหยัดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถอดมาแล้วนะครับผม อันนี้จะไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับผม แล้วมาถอดอีกทีนะครับ อันนี้ไปทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะฮะ ล้างสะอาด ล้างเพื่อให้หมึกมันค้างในนี้หรือว่าหมึกมันแข็งในนี้ออกนะครับผม มาแกะเลยครับผม จะมีสปริงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับจะมีสปริงนะ สปริงนี้ออกครับผม <coughs> ยกขึ้นมาครับ จะแยกจากกันได้ครับสองอันจะแยกกันได้ กดนะฮะ กดตรงนี้ลงแรงๆครับ จะมีล็อกของมันอยู่ ก็จะแยกมาได้ครับ จะมีสปริงตรงนี้ครับ สปริงตรงนี้เราใช้ไปนานๆมันจะนิ่มนะฮะ มันจะไม่แข็ง นะฮะ วิธีการแก้ก็คือถอดออกมาครับผม ดึงนะครับ ดึงมาให้มันตึงนะครับ เพราะว่าสปริง มันไม่แข็งนะครับพูดง่ายๆ อันนี้ถ้าซ่อมก็อยู่300 บาทนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็อยู่ประมาณ 1,000นะฮะ ก็ประหยัดไปได้ครับผม หรือว่าคนไหนจะไปทำอย่างผมก็ได้นะครับผม ถ้ามีเครื่องอะไร ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับผม ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่มันตรงซ็อกเก็ตมันนะครับ ด้านนี้ดันเข้าด้านใน จะมีที่ล็อก อันนี้เป็นที่ล็อกของมันครับ กดครับผม เรียบร้อยครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้มันจะโยกขึ้นโยกลงนะฮะ เวลาหัวพิมพ์วิ่งเข้ามาครับผม ถ้าตัวนี้มันนิ่มหรือว่ามันอันนี้ มันก็จะไม่ดันขึ้นสุด ไม่แตะหัวพิมพ์ครับผม ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ สปริงเข้าไปครับ สายนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ สายที่ถอดออกมา สายหมึกนี่จะอยู่ตรงจุกปั๊มตรงด้านล่างนะฮะ จะมีที่ล็อก มีที่เสียบอยู่ นะ เสร็จแล้วมาลองประกอบดูครับ จะประกอบให้ดูครับผม ประกอบก็ใส่ตามเดิมมันนะฮะผม นะฮะ ใส่ตามเดิม จะเทสยังไงว่ามันได้ไม่ได้ ลองดูเลยครับผม ถ้าหมึกมันมาอย่างเงี้ย แสดงว่าใช้งานได้ครับผม นะ ประกอบแล้วก็เทสให้ดูอีกทีนึงครับ เรียบร้อยครับผม นะ ปริ้นออกมา เทสออกมา ครับผม นะ อันนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ก่อนที่จะซ่อมปั๊มนะครับ สีเหลืองก็ไม่ออกครับ สีฟ้าขาดๆ ครับผม อันนี้คือล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็ซ่อมสปริงไปครับผม เรียบร้อยครับผม พร้อมส่งงานครับผม รุ่นนี้นะครับผม เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้ครับ Epson 3110 ครับ 3110 3210 พวกนี้ครับ สามารถทำได้ครับผม ถ้าไม่อยากเปลี่ยนใหม่ครับ ก็จะประหยัดไปอีกนะครับ